ลงมา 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 ล่วง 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 กูว่าล่วง ล่วงไหม ใครว่าล่วง
มีสายอยู่มันเกาะสาย
โอ้โห มันเก่งว่ะ โอ้โห ขามันแบบว่าเป็นหนามเหรอ
ขนไงขนหนาม
ขนแข็งเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
เออ มันเก่งมากเลยว่ะ
มันก็น่าจะปีนขึ้นให้ได้
ขึ้นไปทำไมอ่ะ มึงโดนบอสมาริโอมึง
นะลงได้แล้วเห็นไหม
เก่ง พังหมด
เป็นที่ซ่อนตัวเห็นไหมอมทรายตัวเล็กอยู่นู่นเห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหม
เห็นแล้ว ซ่อนยังไงวะ
นี่พอไอ้ตัวใหญ่มามันก็หลบ
มากินกินเถอะ